สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทยบ้านครับพี่น้อง บรรยากาศยามบ่ายๆนะครับ วันนี้ก็ พาพี่น้องมาอยู่กับ จุดชมวิวหัวแหลมปากคลอง หาดสวนสนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ วันนี้ก็วันที่วันอังคารที่ 23 กันยายน ปี 2568 นะครับผม23 เมือมือครับพี่น้อง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดโอ้ชมวิว สวยงามนะครับผม น้ำทะเลช่วงนี้คลื่นสูงนะครับ อันตรายนะครับผมช่วงนี้ก็ ไม่เหมาะสำหรับการเล่นน้ำนะครับช่วงนี้ ข้างหน้าถ้าเราเห็นจะเป็นเกาะเสม็ดนะครับผม โอ้คลื่นสูงมากนะครับ ท่านใดนั่งเรือก็ โอ้ อาทิตย์ที่แล้วเราได้มีโอกาสไปเกาะเสม็ดนะครับ นั่งเรือสปีดโบ๊ทโอ้โหหวาดเสียวนะครับพี่น้อง คลื่นสูงอย่างนี้ ตรงนี้ก็จะเป็น จุดที่ ถ่ายรูป สวยๆได้นะครับ จุดชมวิวนะครับ โอ้บรรยากาศดีนะครับ โซนนี้จะเรียกหัวแหลมปากคลองนะครับผม เยื้องๆกับหาดสวนสนอำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ส่วนหาดสวนสนจะอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม ตรงนี้ก็จะมี นางยักษ์นะครับผม คอยดูแลพื้นที่ตรงนี้ไว้อยู่นะครับ <laughs> ฝั่งนู้นจะเป็น หาดสวนสนนะครับผม ส่วนฝั่งนู้นจะเป็นหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับผม ตัวจังหวัดระยองอยู่ฝั่งนู้นนะครับผม บรรยากาศดีนะครับช่วงนี้ แต่เสียอย่างเดียวนะครับ ฝนตกแล้วก็ฝนตกเป็นระยะนะครับ ช่วงนี้เล่นน้ำไม่ได้นะครับ มานั่งกินลมชมวิวก็พอได้นะครับ แต่ฝนก็จะตก <laughs> มาเรื่อยๆนะครับ วันนี้เรา on tour สักหน่อยนะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับผมนานๆแล้วลงคลิปให้ชมกันนะครับผม โอ้ตรงนี้ไม่รู้ขึ้นไปได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวลองเดินขึ้นไปถ่ายรูปถ่ายคลิปตรงนี้ ได้ไหมเนาะ เดี๋ยวเราลองขึ้นไปดูนะครับ น่าจะขึ้นได้นะครับวิวสูงนะครับตรงนี้ โอ้ขึ้นได้นะครับ โอ้ วิวสวยครับด้านบนลม ตรงนี้จะเป็นหินนะครับผม มาเที่ยวได้นะครับโซน อำเภอแกลงอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับผม ส่วนหาดแหลมแม่พิมพ์จะอยู่ฝั่งนู้นนะครับไกลๆนู้นนะครับแหลมแม่พิมพ์ พาชมบรรยากาศ 360 องศาเลยก็ว่าได้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับผม เจอกันคลิปต่อไปครับพี่น้อง ฝากกดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ